สวัสดีค่ะ แห่ศพมาแล้วนะคะ
ในขณะนี้
ดุริยางค์ผู้คน
ส่งสการ
เยอะมากค่ะ เพราะว่าเป็นอาจารย์สอนค่ะ
ร่างไร้วิญญาณของคุณยายพิจิตรแม่ใจบุญ
รุ่นสู่รุ่นค่ะ อายุ เก้าสิบห้าปีค่ะ
นะจากบ้านที่เคยอยู่เคยนอนอย่างความร่มเย็นเป็นสุข จนมีอายุได้เก้าสิบห้าปี นะแต่แล้วก็ต้องจากลูกจากหลานไปด้วยวัยสังขารรับธรรมดา ของคนเรา นะซึ่งขณะนี้ขบวนส่งสการซึ่งนำโดยวงดุริยางค์ ของโรงเรียน คุณครูเรียนวิทยาคมเนาะ
ศพจะเวียนหัวนะคะ
ตามที่ท่านได้สั่งไว้สั่งนักสั่งหนาว่าให้มีดุริยางค์นำหน้าให้ด้วย เพื่อจะได้มาร่าเริงเบิกบานแจ่มใสในภพต่อไป ให้ประสบแต่ความสุขความจำเริญ นะ ในขณะนี้ที่นำภาพโดย ลูกๆหลานๆเห็นภาพของคุณยาย เกิดอ้างว้างว่าหวางยามห่างหาย เห็นภาพถ่ายเดินนำหน้านะครับ หัวใจสลายนั่นแหละจิตไม่มั่นขนลูกอ่อนเป็นตะคริว เป็นวิววิววันวันไม่มั่นใจ แล้วก็คุณพ่อเกษมนะครับก็ถือธงนำตามหลังของคุณพ่อและก็ นวอากาศนะก็ถือธง นำโดยคุณพ่อเจมส์โคตรมีกำลังหวานเข้าตอกลงไปที่พื้นปฐพี เสมือนว่า ในพื้นปฐพีแห่งนี้เต็มด้วยอัฐิของผู้วายชนนะครับ หรือถ้าเปรียบว่าคนตายนี้ก็เหมือนข้าวตอกนี่แหละหว่านลงไปในพื้นแผ่นดินเท่าไหร่ก็มีโอกาสได้งอกเงย มีโอกาสได้เกิดขึ้นมาเลยนะครับเนาะ
อันนี้คือประเพณีของบ้านประหยัดเองนะคะ
ก็เลยเอาข้าวตอกนำหน้านะครับแล้วก็บรรดาลูกๆและหลาน ที่เป็นความห่วงใย ให้คุณยายของเราก็
ประหยัดก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ
ตามขบวนรถนะครับ หีบศพของเราอย่างพร้อมเพรียงกัน
สวัสดีค่ะ
ทำความอบอุ่นใจแก่บรรดา พ่อแม่พี่น้อง